สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการสถานที่กับชีวิตนะคะ ทาง ASTV 1 เวลาบ่าย 2 แบบนี้ละค่ะเสาร์ที่แล้วคุณผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่าคะเรียกว่านะคะถ้าใครได้ชมเรื่องราวของอาจารย์ไปเมื่อเสาร์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ศาสตร์ที่เรียกว่าชีวรังสีเนี่ยนะคะโหหลาย ๆ ท่านตอนนี้ก็คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะแหมอะไรจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดนั้นนะคะเสาร์ที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของการ ให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างศาสตร์ของอาจารย์นะคะ ที่เป็นเรื่องของการ ดูแลเกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะคะ แตกต่างกันยังไงกับฮวงจุ้ยนะคะ เราได้พูดกันไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดโฟกัสไปถึงเรื่องของบ้านที่พวกเราอยู่กันเนี่ยแหละนะคะ
ครับ
หลายๆท่านจะสงสัยว่าศาสตร์ของอาจารย์นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็ต้องขอบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับสรรพสิ่งต่างๆ
ครับ
บนโลกใบนี้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอากาศ แสงสีเสียง หรือสิ่งที่อยู่รอบกายของเรานะคะ ซึ่งจะเกี่ยวเนื่องไปถึงสิ่งมีชีวิตทุกๆชีวิตเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเราเนี่ยนะคะมนุษย์เราเนี่ยมีผลมากนะคะ
ครับ
ซึ่งศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มักจะเน้นเสมอว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
100%ครับ
เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้หาคำตอบได้ด้วยตัวเราเอง
ครับถูกต้องครับ
นะคะ ก็วันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของบ้าน
ครับ
นะคะ บ้านสมมุติว่าอาจารย์คะคือไม่ต้อง ต้องให้คุณผู้ชมคิดภาพตามไปด้วยนะคะว่าถ้าเรามีบ้านอะไรที่เราควรจะคำนึงถึงสำคัญที่สุดก่อนเป็นอย่างแรก
คือคุณเล็กครับถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อบ้านหลังใหม่สักหลังหนึ่ง
ค่ะ
เราควรจะคำนึงถึงเรื่องทิศ
ทิศก่อน
ก่อน
ทิศทาง
ทิศทางก็คือทิศหมายถึงว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้ แต่โดยหลักของเอเชียคเนแล้วก็จะสร้างบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ คนไทยจะหันหน้าไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยจะเอาคนเสียงมา อ้างอีกว่านี่ออกแล้วแล้วเหนือคนอื่น ทิศใต้ก็คือคนจีนต้องการเพื่อหนีทิศเหนือความหนาว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งหมดมันอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ข้อแรกคือทิศ
ทำไมถึงจะต้องให้บ้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้คะ
เพราะทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นสถานเป็นทิศเดียวในโลกที่สามารถจะอยู่แล้วเจริญเกิดความเจริญเติบใหญ่ขึ้นมาได้หนึ่งสามารถฆ่าเชื้อ สอง สามารถที่จะกำจัดสิ่งโมเลกุลต่างๆในบรรยากาศให้หมดได้ สามนี่ทำให้คนอยู่ในนั้นเกิด อากาศดีๆสมองดีๆลูกเต้าดีๆการฟังเชื่อฟังดีๆและสิ่งต่างๆดีๆก็จะเข้ามาเองนี่คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ โดยไม่มีวันเดือนปีเกิดผมไม่เน้นวันเดือนปีเกิดผมไม่เน้นเรื่องธาตุเน้นเรื่องเกี่ยวกับทิศเป็นอันดับแรกนะฮะ
ค่ะ อากาศที่ดี อาจารย์กำลังจะบอกว่าในบ้านของเราเนี่ย มีเชื้อโรคอยู่เต็มไปหมดเหรอคะถ้าสมมุติว่าหัน
ที่ไหนก็มี ที่ไหนก็มีครับคุณเล็กครับแต่ถ้าสมมุติว่าที่ตรงนั้นอึมครึม
ค่ะ ค่ะ
แบบเดียวกับไข้หวัดนกที่เราเจออยู่ที่ผ่านประสบการณ์มา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันไหนฝนตกหรืออึมครึมตรงนั้นจะมีไข้หวัดนกแต่ถ้าตอนนั้นแดดแผดกล้าขึ้นมามันจะฆ่าทั้งหมดเลยเพราะว่า
อืม
X แกมมา cosmic microcosmic จะฆ่าหมดเลยแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาภายใต้เงื่อนไขของธรรมชาติเขาทำลายกันเอง
อากาศถึงจะสะอาดคือ
เขาทำลายกันเองเขาทำลายกันเองนี่คือทิศทางที่มนุษย์เราต้องจำไว้ว่าคือทิศตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ ตะวันตกเฉียงใต้
ครับคุณเล็กลองดูสิเราเป็นคนไทยคุณเล็กอยู่ในเมืองไทยคุณเล็กดูสิครับ
ค่ะ
ทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศใต้ทิศใต้เฉียงทิศใต้เฉียงตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
คุณเล็กเอาผมเอาสถานที่ให้ดูที่หนึ่งดีกว่า คุณเล็กเป็นคนลาดพร้าวใช่ไหม
เป็นสุทธิสารค่ะบ้านเราอยู่สุทธิค่ะ
อาสื่อสารนะเอาตอนนี้ผมไม่รู้ผมพูดถึงลาดพร้าวดีกว่า
ค่ะค่ะ
คุณลาดพร้าวจากเซ็นทรัลลาดพร้าวคุณไปมองตรงๆเลยไปถึงปลายทางเลยก็คือ
บางกะปิ
บางกะปิ
ค่ะ
คุณมองสองฟากทางเลยธุรกิจจะไม่เจริญ
อ๋อ
เพราะว่าหันหน้าทิศตะวันออกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งหันหน้าทิศใต้ส่วนหนึ่งสองข้างทางจะไม่เจริญเลยไม่เจริญเกิดจากอะไรใช่ไหมเกิดจากทิศที่สร้างขึ้นมาผิดทางแต่ถ้าเข้าซอยไปหน่อย
ค่ะ
มันจะดี มาครับ
อาจารย์คะแต่ทีนี้มันจะเป็นไปไม่ได้เลยสิคะว่าถ้าจะให้บ้านทุกบ้านถนนทุกถนนหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้กันหมด
นั่นแหละคือเรามีความเชื่อถือตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วว่าเราต้องหันหน้าทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าคนจีนก็คือทิศใต้นี่คือ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงที่สังคมปัจจุบันในเอเชียผจญกันอยู่แต่สิ่งที่ผมค้นพบนี่มันไม่ใช่
โอเคงั้น ค่ะ
ฉะนั้นวันเดือนปีเกิดหรือเลือกผานาทีพวกนี้ต่างๆเหล่านี้นี่ธาตุทั้งห้านี่
อืม
มันไม่ใช่มันใช่อยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้เพราะว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศเดียวเท่านั้นเองในโลกที่สามารถ
ค่ะ ค่ะค่ะ อื ม
ที่จะดลบันดาลให้มนุษย์ผู้นั้นอยู่และดีหรือดียังไง
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าจะซื้อบ้านใหม่เพราะฉะนั้นก็พยายามหาบ้านที่หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
นะ ครับ แล้วการันตีว่าไม่มียุคไม่มีสมัยไม่มียุค 7ยุค8ไม่มีครับตั้งแต่วันบิ๊กแบงวันนั้น
แต่ ค่ะ
4,600 ล้านปีถึงเดี๋ยวนี้ก็อีก 10,000 ล้านปีข้างหน้าก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้สถานเดียว
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ทีนี้แต่ว่าเรียกว่า 90% ของบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้หันไปทางคือไม่ใช่ตะวันตกเฉียงใต้แน่นอนเพราะหายากมากๆนะคะเขาจะแก้ยังไงทีนี้เรามาเริ่มค่ะ
ครับ แค่คือส่วน อันนี้คุณเล็กอย่าพูดเป็นข้ามช็อตไปเราต้องพูดว่าหันดูทิศก่อน
ค่ะ
ข้อที่สองเราต้องดูสิ่งแวดล้อม
ใช่อ๋อว่าดูอะไรบ้างใช่ไหมคะ
รอบข้าง ดูอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ดูทิศอาจารย์บอกว่าให้ดูทิศแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมรอบบ้านเช่นอะไรคะ
ดูทิศ ข้อที่สองคือสิ่งแวดล้อมถ้าสมมติเจอเสาอากาศ
เสาอากาศ
ไฟฟ้าสูงๆอ่ะ
อืมค่ะ
แบบเดียวกับเสาอากาศสูงๆมันมีตั้งแต่ 50,000 โวลต์ถึง 250,000 โวลต์เนี่ยอันตรายมากตรงนี้อันตรายกับ
ค่ะ
หมู่บ้านหรือชุมชนนั้นๆด้วยนะฮะคือนี่อันตรายมากที่สุดเลยโดยการวิเคราะห์ของทั้งญี่ปุ่นรัสเซียจีนประเทศจีนหรือประเทศอเมริกา เขาก็วิเคราะห์ว่าบ้านที่อยู่ใกล้สายไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นมะเร็งเกือบทั้งนั้นนี่เป็นข้อเท็จจริง
งั้นอย่างนี้เราต้องอยู่ห่างขนาดไหนคะ
ประมาณสักครึ่งกิโล หรือ300-400 เมตรอย่างน้อยเพราะว่าคุณเล็กครับถ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยถ้าหลังคาสูงเสามันสูงก็เหมือนเราเทน้ำลงไปอ่ะ
อืม คลื่นมันกระจาย
ลง มันลงไปเรื่อยๆถ้าไม่มีอะไรสะดุดบังมันก็ไปเรื่อยๆของมันแล้วก็เป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็หนึ่ง โมเลกุล pollution อย่างเช่นกองขยะอย่างนี้อย่างเช่นปั๊มน้ำมันอย่างนี้
ค่ะ อ
นี่อันตรายทั้งนั้นื
มปั๊มน้ำมันด้วยเหรอคะ
นะ ก็อันตรายเพราะการระเหยของน้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เกิด การทำลายซึ่งกันและกันมนุษย์เราจะไม่ได้รับเลยคุณเล็กดูสิ
โอ้แต่ใช่เวลาไปจอดรถในปั๊มน้ำมันนานๆแล้วเวียนหัวมาก
นะ ข้างปั๊มน้ำมันนี่นะสองข้างนะ
ค่ะ
ปั๊มน้ำมันสองข้างเนี่ยจะเจริญยากมาก
กิจการจะไม่ค่อยดี
จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
นะข้อที่สามตึกสูง
ถ้าเราอยู่ใกล้ตึกสูงก็
ตึกสูงจะอันตราย
เหรอคะ
เพราะว่ามันเบียดบังเรา มันเบียดบังเรา นะฮะมันเบียดบังเรา
โอ้ เดี๋ยวนี้คอนโดมิเนียมขึ้นกันเยอะสูงที่ว่าอาจารย์หมายถึงกี่ชั้นคะ
กี่ชั้นก็แล้วแต่ถ้าสูงกว่าบ้านเรา
อ๋อถ้าสูงกว่าบ้านเรา
อันตรายทันทีอันตรายทันที
ว้าว
ข้อที่สี่
สีอะไรคะ
สีหลังคา คุณเล็กลองมองไปดิสีแดงทั้งนั้น สมัยก่อนเราตอนเราเด็กๆเนี่ยหลังคาแดงเนี่ยเขาเก็บอะไรอยู่
คะ
หลังคาแดงอะ
หลังคาแดงอาจารย์มักจะพูดเสมอว่าเป็นศรีธัญญาใช่ไหมคะโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
นะ สีแดงยาคนบ้าหรือของปากของสารนี่คือใช้หลังคาแดงเขาจะมีคำนิยามว่าเดี๋ยวคุณส่งเป็นหลังคาแดงเลยนี่คือคนบ้าอยู่
อืม
ตรงนี้แหละเป็นต้นเหตุทั้งหมดที่เราจะต้องละเอียดอ่อนในการซื้อบ้าน
ทำไมสีหลังคาถึงจะเป็นสีแดงไม่ได้คะอาจารย์
สีแดงไม่ได้สีแดงเนี่ยคล้ายๆว่า คุณเล็กเคยเห็นดอกกุหลาบดอกซ่อนกลิ่นไหมฮะ
อืมค่ะ
ดอกซ่อนกลิ่นที่เขาไว้หน้าศพอะฮะ
อืม
แล้วมีการดูดซับ แต่สีแดงกับดอกกุหลาบจะดูดซับรุนแรงยิ่งกว่าดอกซ่อนกลิ่นอีกฉะนั้น
อ๋อด้วยสีที่สดของมัน
ที่มันทั้งดูดซับทั้งต่อต้าน
ค่ะ
มันในขณะเดียวกันแต่สิ่งที่ดีๆจากอวกาศเข้ามาจะไม่ได้เข้าเลยไม่มีแต่คนบ้าๆบอๆแล้วเกิดเก็บความร้อนหนักด้วยทำให้กระจายสู่ข้างล่าง
งั้นอย่างนี้สีของหลังคาควรจะเป็นสีอะไรคะ
ส่วน หลังคาคุณจะสีอ่อนๆเช่นสีปูนแห้งสีฟ้าอ่อนเหลืองอ่อนๆหรืออะไรอ่อนๆน่ะ
อืม
ใช้ได้แต่ถ้าทึบแล้วมีปัญหาทุกบ้าน ข้อที่4นะฮะข้อที่3นะฮะ
อืมค่ะแล้วก็ต่อไปคือ
ข้อที่ 4ทางสามแพร่ง
ค่ะ ควรจะอยู่หรือไม่ควรจะอยู่คะ
ควรจะอยู่ทางสามแพร่งแต่แพร่งต้องแพร่งตะวันตกเฉียงใต้ถ้าแพร่งตะวันออกเฉียงเหนือนี่ไม่ดีเลยต้องยุติเลยต้องยุติตรงนั้นเลยนะฮะนี่คือ
อ๋อ
หลักการคร่าวๆในการดูบ้านในการซื้อบ้านแต่ถ้าบ้านที่เปิดเข้ามาตูมเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปข้างในเนี่ยสมมติว่าอย่างกระจกสะท้อนอย่างเงี้ยอย่างสีแสงสีเสียงในบ้านเนี่ยอย่างศาลพระภูมิอย่างเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์บวกลบทันทีกับเกี่ยวคนอยู่ในบ้าน
อืม อืม ค่ะ อืม อ
ฉะนั้นืมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากคุณเลยครับเวลานี่1
ม
ชั่วโมงคุณจะพูดไม่หมดฉะนั้นเราเอาทีละ
ค่ะ
concept ทีละ concept ไป
ค่ะ
และอนาคตข้างหน้าเราจะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้แก้ไขที่ไหนที่ไหนมาก่อนเนี่ยมา มาเสนอแนะท่านผู้ชมให้
อืม
รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราค่อยๆพูดกันไปทีละเรื่องนะคะคุณผู้ชมถ้าอาจารย์ขาเราจะเข้ามาถึงเรื่องของ
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเรื่องของทิศ
ครับ
นะคะเรื่องของทิศอย่างที่เล็กบอกไปว่าบ้านคุณผู้ชมหลายๆบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือทิศอะไรแน่นอนงั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า
ครับได้ครับ
นะคะถ้าทิศเหนือถ้าบ้านคุณผู้ชมหันไปทางทิศเหนือเราจะแก้ยังไงคะ
ถ้าหันหน้าทางทิศเหนือเราควรจะทาสีเหลือง
ตรงไหนคะ
ตรงหน้าขื่อหน้าบ้านหน้าขื่อบ้าน
ทาสีเหลืองโอ้โห
ทาสีเหลือง นะ
เหลืองเหลืองขนาดไหนคะอาจารย์
เหลืองเข้ม
เหลืองมัสตาร์ด
หรือแดงก็ได้ เหลืองเข้มหรือแดงก็ได้ทาที่ขื่ออย่างเดียว ทาที่ขื่อบ้าน
ไม่ต้องทาทั้งประตูไม่ต้องทาทั้ง
ไม่ต้องทาที่ขื่ออย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าทิศตะวันออกถ้าทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
นะเราต้องทาสีแดง
ทาสีแดงตรงไหนคะ
ครึ่งหนึ่งของประตู
ครึ่งหนึ่ง
หน้าบ้าน
โอ้อาจารย์ถ้าทาสีแดงครึ่งประตูมันก็ดูตลกนะคะอาจารย์
แล้วหลังคาสีแดงล่ะคุณไม่ตลกมั่งเหรอฮะ ใช่ไหม
<laughs> งั้น เราหาทางอะแดปได้ไหมคะคือถ้าเป็นสีแดงแบบสมมติเป็นสีแดงอิฐได้ไหมคะคือสีแดงที่ว่านี่แดงไหนคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ ได้อีกได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ผลไม่เท่าที่สีแดงสด
โอ้ต้องเป็นสีแดงสดเหรอคะ
แล้วก็ข้างหน้าน่าจะเอาดอกกุหลาบตั้งไว้สองสามคอ ดอกกุหลาบสีแดง
ถ้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกหรือทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นอย่างนี้แล้วถ้าทิศใต้
ค่ะ อืม ถ้าตะวันออกเฉียงใต้ล่ะคะอาจารย์
คุณจะทาสีเหลือง
ทาสีเหลืองหน้าบ้าน
ทาสีเหลืองหน้าบ้านทาสีเหลืองเหลืองแจ๊ดนะฮะเหลืองแจ๊ดแล้วก็ปลูกดอกกุหลาบดอกอะไรที่สีแดงๆเกาะไว้เต็มๆเลย
อืม แหมอาจารย์
นะฮะ นะ
สีมันจะสดไปมากเลยนะคะ
ครับผมจะบอกให้ฟังว่าการเสนอแนะสู่สังคมเนี่ยมันต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน
อืม
แล้วก็ถ้าหันหน้าทิศตะวันตกเฉียงใต้ทุกอย่างต้องโล่งหมด
ตะวันตกเฉียงใต้อ๋อค่ะ
ทุกอย่างต้องโล่งหมดแล้วสีแดงห้ามมาก้าวก่าย
ค่ะ
สีแดงหรือต้นไม้หรือต่างๆเนี่ยห้ามก้าวก่าย
ค่ะ
ปิดบังอะไรไม่ได้เพราะต้องการบรรยากาศเปลี่ยนเข้าไปครับ
คือบ้านเราถ้ามุมไหนที่เป็นตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านเรานะปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าบ้านจะหันไปทางตะวันออกหรือตะวันหรือเหนือก็ตาม
ครับก็ต้องแก้อย่างนี้
เพราะถ้าแก้หน้าบ้านทาสีแดงแล้วด้านหลังหรือด้านมุมไหนที่หันไปทางทิศตะวันตกมุมนั้นเคลียร์ให้โล่ง
เขียนลงฮะ
นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าบ้านไหนมีขื่อ
ค่ะ
ต้องเลือกที่มีขื่อมีคาน
อ๋อ
ถ้าไม่มีขื่อไม่มีคานใช้ไม่ได้
อืมทำไมคะ
นะ คือคานเป็นตัวเก็บซับรังสีที่เอามาจากอวกาศเพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยหายใจเข้าไป
ค่ะ
ทำไมถึงเก็บอย่างนั้นคุณเล็กเคยเห็นผึ้งทำรังไหม
อืม ค่ะ
ผึ้งทำรังเขาจะไม่ทำที่บนเรียบๆเขาจะคือคานเพราะว่ามีพลังงานตัวหนึ่งดูดซับซึ่งกันและกันทำให้มีการเกาะยึดที่แน่น
เขาจะทำบนขื่อ อ๋อ
ก่อนเกาะยึดที่แน่นนี่รังสีที่เราเข้าลงมาเนี่ยมันจะเกาะยึดตรงนั้นแล้วค่อยๆกระจายลงมาให้เราหายใจตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
ช่วงที่โคโรนา ไปสู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วมันลงมาสู่อีกฝั่งแล้วเราเนี่ยกลางคืนจะไม่มีอะไรหล่นมาเลยอย่างเช่นเวลาที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยมันมืดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยไอ้โคโรนาต่างๆที่กระจายออกมาเนี่ยก็ไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
วันนี้เรื่องประเทศไทยเรากี่โมงแล้วล่ะตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ
ตอนนี้6 โมงแล้วค่ะ
6 โมงแล้วที่ไมอามี่ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วตอนนี้เขาไปยิ่งเริ่มกระจายฝั่งนู้นฝั่งนี้เริ่มถ่ายออกแล้ว
ค่ะ อืม
วันหนึ่งเราได้รับมวลสาร ข้างละ
ค่ะ
7,500 ตัน แล้วพอ6 โมงเย็นก็ถ่ายออกไป คุณเล็กจะเห็นน้ำดิน้ำเนี่ยจะร้อนจะอุ่นพอถึงตอน4 ทุ่มมันจะเย็นเพราะมันถ่ายออกไปแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้จะรับเข้ามามันเป็นวัฏจักรที่มันหมุนเวียนโดยธรรมชาติของมัน
อาจารย์คะแล้วทิศใต้เมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงทิศใต้
ทิศใต้ให้ทาสีเหลืองครับทาสีเหลือง
ทาสีเหลืองเหมือนกัน
แต่ถ้าไม่ทาเนี่ยคนนั้นจะเป็นโรคไต โรคเบลอโรคเลือด เพราะว่านั้นมีไอโอดีนเกลือ และมวลสารต่างๆ
อืม
ที่สามารถไม่สามารถล้างได้
ค่ะ งั้นเรามาสรุปนะคะคุณผู้ชมค่ะ อาจารย์บอกว่าทิศเหนือควรจะต้องมีอะไรบ้างนะคะถ้าหันไปทางทิศเหนือ
ทาสีเหลืองเหลือง
ควรจะทาสีเหลืองนะคะ
เหลืองหรือสี ทิศตะวันออกเฉียงเหนือสีแดง
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือสีแดง
ทิศใต้ก็สีเหลือง
ทิศใต้สีเหลือง
แต่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ต้องสีอ่อนๆ เช่นเหลืองอ่อนๆฟ้าอ่อนๆควันบุหรี่สีเทาอย่างเงี้ย
เพื่อไม่ให้มันดูดซับ
เราต้องการรับเข้ามารับเข้ามารับเข้ามาแต่ร้อนนะฮะแต่ร้อนร้อนค่อนข้างจะร้อนแต่ไม่ร้อนจริงนะฮะคนที่นั่งในบ้านจะเกิดความเย็นเพราะรังสีจะถูก
รังสี เราต้องการรับ นะคะ อ๋อ
ก่อนจะเข้ามาได้ถูกสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูก เผาผลาญทำลายโดยบรรยากาศแล้วแล้วเข้ามาก็คือออกซิเจน21ไนโตรเจน78อาร์กอน
อืมค่ะ
0.9 ไอน้ำ 0.1 มันบริสุทธิ์ปลดปล่องเลย และสิ่งที่บ้านเราได้รับด้วยคือเนี่ยก็คือ
อืม
microcosmic ตัวหนึ่งจะทำให้เราใช้ได้ด้วย
อาจารย์แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าตัวบ้านไม่ได้หันไปตรงๆตามทิศใดก็ตามมันอาจจะเฉียงนิดหน่อยเอียงนิดหน่อยหรืออะไรเอาไปใช้ได้ใน
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับแล้วใช้แล้วที่กรุณา
อ๋อค่ะ
ที่ เราเสนอท่านผู้ชมนี่เราการันตีด้วยนะฮะไม่ใช่พูดลอยๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ท่านไม่ต้องหามาดูนะฮะท่านไปทำแล้วการันตีด้วยนะครับ
แต่เพียงแค่ทาสีนี่คงจะไม่พลิกชีวิตเลยอย่างนี้มั้งคะใช่ไหมคะอาจารย์
ก็แก้ได้ประมาณสัก10 20 30%ครับ
อ๋อก็เป็นส่วนน้อยแต่ยังไงก็ยังดีกว่าใช่ไหมคะ
ดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ ต่อไปภายในบ้านด้วย
ครับ ในบ้าน
นะคะตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ